อันนี้ฟิวฟิวขาดนะคะ ใช้งานไม่ได้ ไฟไม่ติด เดี๋ยววิธีแกะ จะต้องเข้าไปแกะตรงนี้ อื้อด้านล่างด้านล่าง ฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายนะฮะของคนขับ จะมีกล่องฟิวอยู่ด้านล่าง นี่อ่า เราก็ต้องมาแกะตรงนี้ เห็นบอกเป็น สิบห้า เอ อ๋อ โอเค มันจะสลับฝั่งกันนะฮะ มันจะเป็นฝั่งนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เราแกะออกมา มันจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ มันจะสลับฝั่งกัน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ก็คือ สิบห้า เอ ซี ไอ จี เหมือนเขาบอกว่ามันย่อมาจากซิก้า เราจะมาหาที่คีบฟิวได้จากกล่องฟิวด้านหน้าเนาะ มีไหม โอ้ ไม่มี หายแล้วค่ะ ปกติมันจะอยู่ที่นี่เนาะ ปกติมันจะมีที่คีบฟิวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ มาคีบดู ลองอะแดปเอา น่าจะเป็นแหนบไหมฮะ แหนบก็น่าจะใช้ได้เนาะ แหนบที่ไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะ อันนี้เราไปหาแหนบเก่าๆนะคะ แหนบเก่าๆมา ลองดึงดูสิ ได้ไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ตัวที่แปด โอ้ ค่อนข้างแน่นนะฮะ แน่นเหมือนกัน เมื่อกี้ตรงๆนี้จะยากนิดนึงนะคะ ต้องแบบ เขี่ยข้างๆหน่อยนึง โอ้ว้าว ถ้ามีตัวถอดฟิวมันจะง่ายกว่านี้นะฮะ เราดีเราไม่มีเครื่องมือเนาะ อ่ะ ค่อยๆแคะซ้ายขวาเนาะ ขยับออกมานิดนึง อ่ะ ได้แล้ว อ่า จริงๆถ้ามีตัวถอดฟิวมันจะทำง่ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ถอดออกมาแล้วก็ เดี๋ยวไปหาซื้อกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่ ให้เดี๋ยวมาใส่ให้ดู อ่า ได้มาแล้วนะคะ เขาก็ไปหาร้านขาย อุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ ก็พวกอุปกรณ์รถยนต์ ถุงนี้มีสิบตัวนะคะ ค่ะ เขาขายยกถุงสามสิบห้าบาท เขาไม่ขายแบ่งให้เราเนาะ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ซื้อมา แล้วเราจะมา ลองใส่กันดูนะฮะ แกะออกมาแล้วนะคะ ไปดูสิ ที่เราเตรียมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ที่เรา ถอดออกมา ใส่ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองดู ว่ามันติดไหม อ๋อ ได้คนเดียวลำบากนิดนึง ไปเปิดดูนะจะเอาไฟตรงนี้ เอาไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์ ปึ๊บอ่าติดนะฮะเมื่อกี้มันไม่ติดเนื่องจากฟิวมันขาดเนาะ อ่ะวิธีซ่อมง่ายๆแบ่งปันกันนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ